สวัสดีค่ะน้องหมิวค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เอ็มค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับรายการสร้างฝันสร้างคิด
สร้างฝันสร้างคิดออนไลน์ค่ะ
ค่ะ กับภาษาน่ารู้นะคะ ใหม่สูงค่ะ
โอมูชเปอร์
ค่ะ ก็แปลว่าสวัสดีนะคะ ในภาษาไทยใหญ่แล้วก็ภาษา
ใช่ กะเหรี่ยงค่ะ
ค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันนะคะกับในส่วนของภาษาน่ารู้ในส่วนของอาคารสถานที่
ใช่ค่ะ
ใช่อาคารสถานที่ไหมคะ
อาคาร
สถานที่เฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เรามีแผนที่นะคะในส่วนของเขตเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน มีแหล่งเรียนรู้อะไรบ้าง มีสถานที่ไหนที่น่าไปบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับสถานที่แรกนะคะ เริ่มต้นจากซุ้มประตูทางทิศเหนือนะคะ
ค่ะ
สถานที่แรกคือคำว่า
เรือนจำค่ะ
เรือนจำนะคะ เรือนจำภาษาไทยใหญ่คือคำว่าคอก คอก
ค่ะส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะข้อค่ะ ข้อค่ะ
ค่ะใกล้เคียงกับภาษาไทยใหญ่เนาะคำศัพท์คำที่สองค่ะ
ใช่ค่ะ
คือคำว่าโรงเรียนค่ะ โรงเรียนในเขตเทศบาลก็มีอยู่หลายโรงเรียนด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนห้องสารศึกษา
ใช่ค่ะ
โรงเรียนอบจ
เทศบาลค่ะ
โรงเรียนเทศบาลนะคะโรงเรียนอนุบาลและอนุบาลบรรณวิทย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โรงเรียนภาษาไทยใหญ่ค่ะโฮงเฮน โฮงเฮน
ค่ะส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะโจ๊ะค่ะโจ๊ะค่ะ
โอ้สั้นดีนะคะ
ใช่
ค่ะคำศัพท์คำถัดมานะคะ ก็คือคำว่าวัดค่ะ วัดในเขตเทศบาลก็มีอยู่หลายวัดตัวอย่างเช่น
ใช่ค่ะ วัดพระธาตุดอยกองมูค่ะ
ค่ะ วัดภาษาไทยใหญ่คือคำว่า จอง จอง ถ้าเป็นวัดพระธาตุดอยกองมูภาษาไทยใหญ่คือคำว่า
ค่ะ
จองปลายร้อย จองปลายร้อยค่ะ ภาษากะเหรี่ยง
ค่ะ ส่วนวัดภาษากะเหรี่ยงนะคะก็จองเหมือนกันค่ะ
จองโอ้ยใกล้มากเลยนะคะ
จองค่ะ ใช่ค่ะ
จองนะคะ
ค่ะ
คำศัพท์คำถัดมาค่ะ คือคำว่า
สถานีตำรวจค่ะ
สถานีตำรวจนะคะ สถานีตำรวจภาษาไทยใหญ่ค่ะ ห้องภาค ห้องภาค
ค่ะส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะเยซาหล่อค่ะ
อะไรนะคะ
เยซาหล่อค่ะ
เยซาหล่อนะคะคำศัพท์คำถัดมาค่ะ
ค่ะ
คือคำว่าห้องสมุดค่ะ ห้องสมุดนี้จะทับศัพท์นิดนึงนะคะภาษาไทยใหญ่ก็ห้องสมุด
ค่ะ
ห้องสมุด
ค่ะส่วนภาษากะเหรี่ยงก็จะทับศัพท์เหมือนกันค่ะก็จะเรียกว่าห้องสมุดเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อ๋อพูดภาษากลางไปเลยนะคะค่ะใกล้เคียงกันเนาะห้องสมุดในเขตเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะห้องสมุดค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มีตรงไหนบ้างคอมเมนต์กันมานะคะโอเคค่ะคำศัพท์คำถัดมานะคะ ก็คือคำว่าศาลเจ้าค่ะศาลเจ้าภาษาไทยใหญ่คือคำว่าเจ้าเมือง เจ้าเมือง
ค่ะส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะปุจจอโคค่ะปุจจอโคค่ะ
ค่ะคำศัพท์คำถัดมานะคะ ก็คือคำว่าวิทยาลัยชุมชนค่ะ วิทยาลัยก็ทับศัพท์เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ภาษาไทยใหญ่คือคำว่า วิทยาลัยชุมชน วิทยาลัยชุมชน
ค่ะส่วนภาษากะเหรี่ยงก็จะทับศัพท์เหมือนกันค่ะก็จะเรียกว่าวิทยาลัยชุมชนค่ะวิทยาลัยชุมชน
ค่ะ ก็เหมือนกันเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะคำศัพท์คำถัดมาค่ะคำนี้มีคำศัพท์เฉพาะนะคะ คือคำว่าตลาดค่ะ
ค่ะ
ตลาดภาษาไทยใหญ่คือคำว่ากาด กาด
ค่ะส่วนภาษากะเหรี่ยงค่ะกาดเหมือนกันค่ะ
เอ้าทำไมใกล้กันคะเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะก็จะเรียกว่ากาดเหมือนกันค่ะ
เอ้ ค่ะคำศัพท์คำถัดมาค่ะคือคำว่าโรงพยาบาลค่ะโรงพยาบาลภาษาไทยใหญ่คือคำว่าห้องหมอ ห้องหมอ
ค่ะส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะตาชาฮีค่ะตาชาฮี
ค่ะคำศัพท์คำถัดมาค่ะสนามกีฬาค่ะภาษาไทยใหญ่คือคำว่าสนามกีฬาสนามกีฬา
ค่ะ ค่ะ
บางทีก็อาจจะเรียกว่าลานกีฬาลานกีฬาอย่างนี้ก็ได้นะคะ
ค่ะ ส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะตะไกดอหล่อค่ะตะไกดอหล่อค่ะ
อ๋อมีศัพท์เฉพาะเนาะ
ใช่ค่ะ
คำศัพท์คำถัดมาค่ะสนามกีฬาไปแล้วต่อไปสนามบินค่ะ
ค่ะ
สนามบินภาษาไทยใหญ่ค่ะสนามบิน สนามบิน
ค่ะส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะกุบอหล่อค่ะกุบอหล่อค่ะ
ค่ะมีสนามบินก็ต้องมีเครื่องบินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เครื่องบินภาษาไทยใหญ่ค่ะเฮอบินเฮอบิน
ค่ะส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะก็จะเรียกว่ากุบอค่ะกุบอ
ค่ะแล้วก็คำสุดท้ายแล้วนะคะคือคำว่าประตูเมืองใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีประตูด้านทิศเหนือแล้วก็ด้านทิศใต้นะคะ
ใช่ค่ะ
ประตูเมืองนะคะภาษาไทยใหญ่คือซุ้มพักตู ซุ้มพักตู
ค่ะส่วนภาษากะเหรี่ยงค่ะก็จะทับศัพท์ไปเลยค่ะประตูเมืองเงี้ยไปเลย
ค่ะ อ๋อประตูเมืองใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ค่ะประตูเมืองค่ะใช่ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับคำศัพท์น่ารู้เกี่ยวกับสถานที่เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวน้องๆไปลองดูสถานที่อื่นๆที่อยู่ในแผนที่นะคะอย่างเช่นคำว่าศูนย์
ใช่
ไอ ซี ที เนี่ยภาษาไทยใหญ่ก็ทับศัพท์ไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ศูนย์ไอ ซี ที อะไรเงี้ยนะคะก็
ค่ะ ใช่ค่ะภาษากะเหรี่ยงก็จะเหมือนกันค่ะ
จะ ใช่ค่ะมันเป็นลักษณะของสถานที่เฉพาะเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ยังไงกลับไปทบทวนกันนะคะแล้วรู้จักวัดไหนบ้างรู้จักโรงเรียนไหนบ้างห้องสมุดไหนบ้างนะคะก็พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ
ใช่ ค่ะ
ในคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ
ใช่ ในเมนค่ะ
ค่ะสุดท้ายท้ายสุดแล้วค่ะอย่าลืมนะคะอย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
ไลค์กดแชร์นะคะให้กับศูนย์ ไอ ซี ที นะคะที่ Facebook mhsICT Fanpage ค่ะและ YouTube
mhsICT ค่ะ
ค่ะแล้วกลับมาพบกันนะคะกับคลิปต่อไปเราจะพาไปที่ไหนบ้าง อย่าลืมมาชมกันนะคะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ